พอแกะฝาหลังออกมาก็ทึ่งเลยนะครับเพื่อนๆฝุ่นเยอะเลย ลูกค้าแจ้งว่าไม่ติดนะครับ เพื่อนๆเราเสียบปลั๊กดูแล้วก็ไม่ติดจริงๆเป็นทีวี Samsung รุ่น ยู เอ สี่สิบ ยู เจ ยู อ่ะโทษนะเพื่อนๆนะเอาใหม่ก็ได้ ยู เอ สี่สิบ เจ ยู หกศูนย์ศูนย์ศูนย์ เอ เค เอ็กซ์ เอ็กซ์ ที เบื้องต้นเราจะเอาไปเป่าฝุ่นก่อนนะเพื่อนๆนะรู้สึกว่าฝุ่นเยอะมากเลย เราไปเป่าฝุ่นมาแล้วนะครับเพื่อนๆ เป่าฝุ่นมาแล้วเราจะมาตรวจเช็คกันเลยทีนี้ อาการแบบนี้ เสียบปลั๊กแล้วเครื่องไม่ติด แอล อี ดี ไม่โชว์หน้าเครื่อง แอล อี ดี ที่เป็นแดงๆนะที่หน้าเครื่อง ไม่โชว์ อาการแบบนี้คือ supply เสียก็ได้ เมนบอร์ดเสียก็ได้แต่เราจะมาแยกอาการเสียนะเพื่อนๆนะแยกยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เบื้องต้นเราจะมาวัดไฟสามร้อยก่อนนะเพื่อนๆนะ ไฟสามร้อยตรงบอร์ด supply ตัวนี้นะ เราจะวัดตรงไหนเอาแบบง่ายๆก็คือ capa เนี่ย C ตัวใหญ่ๆเนี่ยนะ วัดให้ถูกขั้วขั้วบวกขั้วลบมันจะมีไฟสามร้อยขึ้นมานะเพื่อนๆนะบางรุ่นที่มัน ใช้งานอีก เดี๋ยวดูดูก่อนนะเพื่อนๆเออใช่ ก็ไฟสามร้อยละง่ายๆ ก็คือตั้งมิเตอร์ พัน ก็วัดเลยนะเพื่อนๆดูไปด้วยกันเลยนะ คำแล้วอู้เดี๋ยวนะดูกันนะเพื่อนๆนะ จะวัดให้ดูเห็นไปด้วยกันไหม สามร้อยมีไหม ปั๊บไฟสามร้อยมีเราก็จะลัดขั้นตอนเลยถ้าไฟสามร้อยมีนะ ลัดขั้นตอนยังไง <coughs> เราจะถอดนี่ ถอดสายเนี่ย ออก สายไฟที่จ่ายไปหา เมนบอร์ดเนี่ย สายไฟจาก supply นี่ นี่มาเนี่ยจ่ายมาหาเมนบอร์ดนะเราถอดออก ถอดเพื่อจะแยกอาการเสีย ถ้าเราถอดสายออกแล้ว มีไฟ ไอมีไอ backlight นี่ติด ส่องขึ้นมาตาม ร่องรูหลืบที่เรามองสามารถมองเห็นได้นี่ เราจะ รู้เลยว่าอะไรเสีย อ่าเดี๋ยวถอดเลยถอดเลยในขณะที่เสียบปลั๊กเลยนะเพื่อนๆนะ เราก็มาสังเกตดูตรงนี้นะ ชุบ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  ชุบอ้าวนั่นเห็นไหมเพื่อนๆนะ <coughs> นั่น ติดเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาทำให้มันมืดสักหน่อยมันจะได้เห็นชัดเจนว่า backlight ติดถ้า backlight ติดแล้ว backlight ติดแล้วเราฟันธงได้เลยว่า supply ดี supply ดี backlight ไม่ขาดนะแต่ไอ้ส่วนที่ว่า หลอดหลุดนี่อีกเรื่องหนึ่งนะ ตอนยกมารู้สึกว่าดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กหลอดหลุดนี่อีกต่างหากเราค่อยว่ากัน เราจะสังเกตยังไงว่าหลอดมันหลุดไหมเพราะว่ามันใช้งานนานนะ ใช้งานนานแล้วก็หลอด backlight บางรุ่นนี่มันจะ หลุดออกจากรางออกจากไม้ของมัน ถ้าเราอยากรู้ว่าหลอดหลุดไหม ในขณะที่ backlight ทำงานนะเพื่อนนะให้ ให้หงายจอขึ้นมานะมันจะเป็นสามารถจะมองเห็นได้นะ คือแสงมันแลบแลบออกมา ถ้าสมมุติว่ามันมีภาพขึ้นมาก็คง คงดูไม่สวยงามนั่นแหละเราค่อยว่ากัน เพราะว่าเราขยับแล้วรู้สึกว่ามันไหลจวกๆอยู่นะ ดังก๊อกแลกก๊อกแลกอยู่นะดูไปด้วยกันนะเพื่อนนะ นั่นเห็นไหมเพื่อนเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยละหลอดหลุดจริงๆนะเพราะว่าเราขยับแล้วมันมีเสียงเอา พอเป็นแนวทางนะเพื่อนๆนะถึงว่าเราจะทำไม่จบในวันนี้เพราะว่า เมนบอร์ดเสียจริงๆนั่นแหละนะ เพราะว่าเราลอง เราลองถอดสาย ไฟที่มา หาเมนบอร์ดนี้ออกเราก็มาวัดดูก็มีไฟจ่ายมาตามสายอยู่นะเราถอดตรงนี้นะแต่เสียบเข้าไปฝั่ง supply นะ มีสายมีไฟจ่ายมาอยู่ไอ้ต่อไปเราก็หาเมนบอร์ดมาเปลี่ยนถึง เราจะซ่อม เครื่องนี้ไม่ให้เพื่อนๆเห็น ในตอนจบก็คือมันต้องรอของ ก็ให้เป็นแนวทางว่าวิธีตรวจเช็ควิธีการนะครับเพื่อนๆ